สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องการเมืองนั้นก็ยังคงร้อนระอุอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เดินสายนะครับท่านผู้ชมไปปราศัยที่เชียงรายที่นั่นที่นี่เกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยก็ได้ประกาศลั่นนะครับท่านผู้ชมว่าจะเตรียมเชือกถามเตรียมเชือกไว้ให้ใครกันเนี่ยเอ้ยไว้ให้ใครจ้ะเนี่ยโอ้ยไว้ให้พวกอะไรวะเนี่ยที่ออกมานะครับท่านผู้ชมมีอยู่ประมาณสิบห้าคนครับท่านหรือประมาณ สี่ห้า ตัวก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยเผื่อมันอยากจะใช้บริการนะครับท่านผู้ชมในการไปผูกอะไรสักอย่างหนึ่งถามผูกอะไรจ้ะเนี่ยผูกเชือกจูงอะไรวะเนี่ยจูงวัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่านวันนี้ผมได้เชือกมาแล้วนะเนี่ยเตรียมจะทำการส่งมอบครับท่านแต่ก็ไม่รู้จะส่งมอบที่ไหนดีถามจะส่งมอบให้ใครจ้ะเนี่ยเออให้ม็อบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านออกมาโหนวันเด็กอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วขนาดนี่โหนวันเด็กนี้ประชากรบางส่วนนะครับท่านผู้ชมผู้ชื่นชอบในม็อบสลิ่มลอดช่องอะไรประมาณนี้ประกาศลั่นครับท่านโอ้ยแบบนี้นะเนี่ยเป็นหมัดน็อกรัฐบาลแน่เลยกันเลยทีเดียวนะเนี่ยคนจะต้องมาร่วมกันเป็นพันเป็นหมื่นแน่เลยอะไรประมาณนี้แล้วน้องหนูเชื่อไหมจ๊ะโอ้ยให้มันได้เกินสองร้อยนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะหรูแล้วครับท่านหนึ่งในนั้นนะเนี่ยน่าจะประกอบไปด้วยคนที่ไม่ค่อยจะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอยากจะประหยัดนะครับท่านผู้ชมต้องการที่จะ save เงินในกระเป๋าตังค์อะไรประมาณนี้เพื่อจะไปกินข้าวฟรีอะไรประมาณนี้เฮ้ยหรือเปล่านะครับท่านเพราะไม่รู้มันจะมีการแจกข้าวหรือเปล่าโดยคุยโม้คุยโตคุยโวอวดครับท่านม็อบมันนะเนี่ยจะเตรียมเดินครับท่านโหนวันเด็กอย่างเป็นทางการแล้วนะเนี่ยวันไหนจ้าโดยต้องมาโปรโมทให้มันฟรีนะครับท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งครับท่านวันที่สิบเอ็ดมกราคมนี้เดินไปนั่นเดินไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเหมาะครับท่านเพื่ออะไรจ้าเนี่ยเผื่อไว้จะใช้สนตภายนะครับท่านผู้ชมแต่บรรดาประชากรทั้งหลายนะเนี่ยที่กำลังเตรียมจะไปกินข้าวฟรีอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามีหรือไม่เอ้ยอยากจะเตือนนะถามทำไมจ้าระวังนะเนี่ยเดี๋ยวจะท้องเสียนะเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็อาจจะน็อกเข้าโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมก็เป็นม็อบที่อับปีแห่งปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับพวกมันดีคุยโวโตลั่นนะเนี่ยสลิมทั้งหลายแหล่เว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่โอ้ยตายแล้วมึงอย่าเพิ่งยิ้มก็ไม่มีนะเนี่ยเตรียมไว้เฮ้ยรองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงก็ไม่รู้จะถึงไหนนะครับท่านผู้ชมน่าจะถึงลูเมนก่อนหรือเปล่านั่นก็ช่างกับมันไปก่อนโอ้ยก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลายเรื่องประเดประดังเข้ามานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทักษิณประกาศลั่นนั้นเนี่ยไอ้สิบห้าตัวอะไรประมาณนี้ไอ้สี่ห้าตัวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ สี่ถึงห้า คนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสิบห้าคนนี้ผมก็ไม่อาจแน่ใจแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วน่าจะมีใครบ้างจ้าโอ้ยก็น่าจะหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าสุทธิชัยหยุ่นจะรวมอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าครับท่านนายเรืองไกรจะมีอยู่ในนี้ด้วยหรือไม่ไม่อาจแน่ใจไอ้แก้วสรรนะครับท่านผู้ชมผู้เคยอยู่อะไรวะเนี่ยคตส เอ๋ยจะมีด้วยหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามครับท่านเดอะตูละจ้าจตุพรพรหมพันธ์อันนี้ก็น่าจะอยู่ใน line list แรกๆเลยหรือไม่นี่ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกอาการครับท่านดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยก็เลยมีประชากรหลายภาคส่วนครับท่านออกมาเคาะกะลาแล้วก็อีกคนนึงล่ะจ้าไอ้นี่สมชัยศรีสุทธิยากรนะครับท่านผู้ชมอดีตกกตที่จัดการเลือกตั้งไม่ค่อยสำเร็จครับท่านวันนี้โร่นะครับท่านผู้ชมเสลอไม่หยุดยั้งนั่นเนี่ยโผล่หัวกระบาลครับท่านโวนั่นเนี่ยโทษหนักไว้เฮ้ยอดีตกกตครับท่านซึ่งเป็นสสสอบตกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยแทบจะต้องหาปี๊บมาครอบหัวกระบาลหรือไม่นั้นตอนนี้ยังไม่มีปี๊บนะครับท่านผู้ชมเพราะปี๊บขาดตลาดครับท่านเตือนทักษิณนั่นเนี่ยหาเสียงอย่างขี้โม้อะไรประมาณนี้ขู่ปลดรัฐมนตรีชี้เข้าข่ายใช้อิทธิพลคุกคามนะครับท่านผู้ชมโทษหนักสิบปียี่สิบปีแล้วก็ เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งยี่สิบปีอะไรประมาณนี้แล้วเชื่อได้ไหมจ๊ะโอ้ยถ้าเกิดสมมติเป็นสมัยก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยข้อความแบบนี้นะนี่อาจจะตรงความจริงครับท่านแต่เดี๋ยวนี้ล่ะจ๊ะโดยตอนนี้ทักษิณชินวัตรนะเนี่ยประกาศนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ประกาศเว้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับกลายเป็นบุคคลที่มีเส้นเต็มรูปแบบนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้นี่ไอ้พวกม็อบกับพีส้นตีนส้นมือนะครับท่านหรือว่าม็อบไหนแล้ววะเนี่ยไม่อาจแน่ใจแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นเนี่ยพวกเราเป็นม็อบไม่มีเส้นเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้แล้วสวนทางกับทักษิณเกิดอะไรขึ้นจ๊ะตอนนี้เขามีเส้นแล้วนะครับท่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็เดินหน้านะครับท่านผู้ชมแล้วก็จุดๆมันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็แนะมึงนะเนี่ยให้เอาตัวให้รอดก่อนถามเอาตัวให้รอดในด้านไหนจ้าในด้านการเข้าสภาให้ได้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับพวกมันดีครับท่านขณะเดียวกันนะเนี่ยแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับท่านยันนะเนี่ยไร้แผนปรับครมเมินถูกแซะมีนายกหลายคนไม่ซีเรียสทักษิณพูดนำก่อนอะไรประมาณนี้โอ้ยใครบ้างจ้าสงสัยว่ามีนายกกี่คนอะไรประมาณนี้ก็น่าจะประกอบไปด้วยรังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันมีนายกกี่คนวะเนี่ยผมก็อยากจะตอบว่ามีสามสิบเอ็ดคนเดี๋ยวมันก็จะหาว่ากวนส้นตีนนะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยนะเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะมีสมชายวงศ์สวัสดิ์ยิ่งลักษณ์ชินวัตรทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเศรษฐาทวีสินแล้วก็ใครอีกจ้าแพทองธารชินวัตรก็ห้าคนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ไปที่จับตามองครับท่านขณะเดียวกันนะเนี่ยเท้งครับท่านหม่องเท้งนะเนี่ยณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนครับท่านโพเย้ยทักษิณนะเนี่ยชี้ไล่วี่แววทุบค่าไฟเหลือสามบาทเจ็ดสิบแล้วก็กลางปฏิทินซักฟอกคุยโวโตลั่นนะเนี่ยมีหมัดเด็ดน็อกรัฐบาลล่มแน่อะไรประมาณนี้โดยอันนี้ก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะผมไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ้าโดยการเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมยังไม่เคยมีการซักฟอกรัฐบาลครับท่านเอ้ยที่อะไรจ้าที่สามารถโค่นรัฐบาลได้นะครับท่านผู้ชมและผมก็ไม่มีทางเชื่อด้วยครับท่านว่าจะโดนโค่นนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้พรรคประชาชนดูเหมือนว่าจะงานเข้านะครับท่านผู้ชมไม่เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วครับท่านเกิดปัญหาใหญ่แล้วนะเนี่ยโดยตอนนี้พรรคประชาชนครับท่านโอ้ยตอนนี้นะเนี่ยพบผู้เสียหายครับท่านหลังจากมีผู้สมัครสอบจนะครับท่านผู้ชมจำไม่ผิดนะเนี่ยไม่รู้ว่าเขตสิบหรือเปล่าจังหวัดลพบุรีเกิดอะไรขึ้นจ้าพบพฤติการนะครับท่านผู้ชมหลอกขายโทรศัพท์มือถือชาวบ้านชาวช่องนั้นเนี่ยหลายรายแล้วบางคนส่งไปนะครับท่านผู้ชมที่มันมาซื้อกับไอ้คนคนนี้นะไอ้ที่เขามาซื้อกับไอ้คนคนนี้นะครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าโทรศัพท์มีนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่มีอย่างเดียวคืออะไร คือหน้าจอนะครับท่านทีนี้เขาก็ไปทวงเงินคืนอะไรประมาณนี้มันก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยก็ครบแล้วนี่ว่าแต่ว่าขาดแค่หน้าจออะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าไม่รู้รายนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ผู้เสียหายออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยแล้วก็หนึ่งในนั้นมีเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีด้วยนะครับท่านที่โดนไอ้ผู้สมัครสอบจ ไอ้คนนี้นะครับท่านผู้ชม โกงหรือไม่นะครับท่านเพราะได้ทำการเอาชื่อไป search นะครับท่านผู้ชมในอะไรวะเนี่ยเว็บไซต์นะครับท่านผู้ชมตรวจเช็คคนโกงครับท่าน Blacklist Seller อะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าชื่อมันปรากฏหลาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีน้องครับท่านอายุสิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมก็โล่ไปแจ้งความแล้วผู้เสียหายกำลังมากขึ้นเรื่อยๆโดยพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้ผู้สมัครสอบจลพบุรีไม่รู้เขตสิบหรือเปล่านะเนี่ยเลยหลอกพบพฤติการหลอกขายโทรศัพท์มือถือหลายรายแล้วรวมถึง iPad ด้วยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมต้องเตือนไว้ก่อนครับท่านไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะมาฟ้องได้หรือไม่ไม่อาจแน่ใจบางส่วนกำลังโผล่ไปแจ้งความครับท่านแล้วก็ตอนนี้ผู้เสียหายออกมาเยอะแยะอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้ครับท่านชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยชวนดีคนเดียวนะครับท่านผู้ชมออกมาคุยโม้คุยโวคุยโตอวดหรือเปล่านั้นตามที่ป้าผัวลุงข้างบ้านวิ่งมาบอกผมก็บอกอย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยชวนมันเป็นคนดีดีอย่างไงจ้าพรรคเราไม่เคยซื้อเสียงครับท่านแล้วก็โดนตีชดาสีธาดานะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ้าแห่งเพื่อไทยส่งเข้าประกวดนะเนี่ยอัดชวนหลีกภัยแทบมุดรูเมนกันเลยทีเดียวหยุดขุดเรื่องเก่าใส่ร้ายเพื่อไทยนะเนี่ยมึงเห่าอะไรมากมายเอ๊ะไม่ใช่โอ๊ยตายแล้วไม่มีปมงบภาคใต้นะเนี่ยทำไมมันชอบพูดตอนก่อนมีการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดพรรคมันดีจริงนะเนี่ยคุยโวโตลั่นไม่เคยซื้อเสียงพรรคประชาชนรู้สึกว่าเขาก็ไม่เคยซื้อเสียงเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยทำไมคนใต้นะเนี่ยถึงหันไปเลือกพรรคประชาชนตอนนั้นก็ยังเป็นก้าวไกลอยู่นะครับท่านผู้ชมเป็นอนาคตใหม่อยู่อะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมประชาชนนะเนี่ยไปเลือกภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมไปเลือกรวมไทยสร้างชาติทำไมไม่เลือกพรรคของชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาพร่ำเพ้อละเมอควรกันเลยทีเดียวครับท่านโดยในพรรคตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมไม่เคยซื้อเสียงไว้เฮ้ยแต่รู้สึกว่าจะมีอดีตสสอยู่คนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมโดนกกตครับท่านอะไรวะเนี่ยเอาเรื่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านแล้วก็โจทย์ที่ฟ้องหรือว่า ร้องเรียนนี้ก็เป็นคนของพรรคตัวมันเองซึ่งก็คือประชาธิปัตย์จะไม่ผิดนามสกุลบุญเกียรตินะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโดนศาลตัดสินนะครับท่านผู้ชมทุจริตหรือว่าโกงการเลือกตั้งหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วว่าเนี่ยเป็นจำนวนสองปีกันเลยทีเดียวหรือกี่ปีแล้วไม่อาจแน่ใจแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าก็เดินสายออกทีวีตรงนั้นเดินสายออกทีวีตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโดยผมก็อยากสัมภาษณ์คุณเทพไทยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเทพไทยเว้ยเฮ้ยที่ไม่ใช่ยาสีฟันแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีหรือเปล่าถามเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่โดนกกตนะเนี่ยเอ้ยชงเรื่องถึงกับขั้นโดนสั่งคุกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยศาลตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยก็ยังมีหน้านะครับท่านผู้ชมเดินสายไปตรงนู้นไปตรงนี้นะเนี่ยถ้าเป็นผมคงจะต้องเอาปี๊บคลุมหัวครับท่านแล้วก็เดินไปเดินมาส่วนตอนนี้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับท่านผู้ชมแห่งพรรครทสชครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยโดนทัวร์สลิมลงนะครับท่านผู้ชมหลังจากกล่าวชื่นชมแพทองธารชินวัตรกลางสภาครับท่านนายกอิงนั่นเนี่ยห่วงใยเรื่องพลังงานอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าแล้วก็ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้นะครับท่านพีรพันธ์ออกมาโอดควรนะเนี่ยตอนนี้มันมีพวก ไอ โอ เว้ยเฮ้ยถาม ไอ โอ มันทำอะไรจ้ะเนี่ยเอ้ยเข้ามาถล่มในเพจนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากเข้าไปเช็คอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าพบว่าเป็นบัญชีใหม่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านติดตามอย่างใกล้ชิดรวมถึงนางอังคณานีรภัยจิตนะครับท่านผู้ชมไอ้นี้ก็ออกมาเรียกร้องให้ผัวตัวมันเองครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้ออกมาดิ้นพลาดนะครับท่านผู้ชมเออเรื่องอะไรว่าทักษิณนะเนี่ยพูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมบนเวทีนายกอบจอะไรประมาณนี้โดยสมัยก่อนสลิ่มพันธมิตรลอดช่องต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมได้ซัดทักษิณครับท่านไอ้หน้าเหลี่ยมอย่างนั้นไอ้หน้านู้นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าก็เห็นนางอังคณานะครับท่านผู้ชมมันเงียบเป็นเป่าสากกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยมึงอย่าสองมาตรฐานสามมาตรฐานเอ้ยสามมาตรสี่สี่เว้ยเฮ้ยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยรู้สึกว่าตอนสมัยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมมันก็เคยอยู่ในอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผมก็จำไม่ได้แล้วรวมถึงอดีตประชาธิปัตย์หลายตัวนะครับท่านผู้ชมได้ขึ้นเวทีโอภาปราศัยม็อบสุเทพนะครับท่านยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยเป็นกะจุดๆอะไรประมาณนี้แล้วตอนนั้นไม่รู้ว่าไปมุดลงเมนอยู่ที่ไหนนะครับท่านสำหรับไอ้อังคณานีรภัยจิตนี่กูก็งงครับท่านไม่รู้จะทำอย่างไรกับแม่มันดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านโดยสินค้ามีมากมายหลายหลากนะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีกล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมขนุนทอดก็มีครับท่านสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลูกพรุนมีนะครับท่านผู้ชมหลากหลายกันเลยทีเดียวหมึกเบนโตะก็มีครับท่านหลากหลายนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมาอย่างไม่หยุดยั้งอีกรอบหนึ่งครับท่านเอาทีนี้ก็มาเรื่องนี้กันต่อนะเนี่ยหลังจากที่มีนักข่าวไปถามว่าเฮ้ยนายกอิงเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยหลังจากมีประชากรบางส่วนนะเนี่ยบอกว่าเฮ้ยทักษิณครอบงำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็โดนอิงฟาดกลับนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันต้องแบบนี้สิเว้ยเฮ้ยจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะเนี่ยอิงฟาดกลับว่าอย่างไรบ้างจ้าพอดีดิฉันนะเนี่ยเป็นลูกของทักษิณชินวัตรนะเนี่ยไม่ได้เป็นคู่แข่งกับทักษิณแล้วก็การพูดของทักษิณนะเนี่ยผู้เป็นพ่อดิฉันก็รับฟังได้อยู่แล้วเพราะเขาเป็นพ่อนะเนี่ยแล้วก็เคยบริหารประเทศมาก่อนประสบความสำเร็จมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทักษิณพูดก่อนรัฐบาลประกาศไม่เป็นไรประโยชน์อยู่ที่ประเทศอยู่แล้วครับท่านก็ส่งผลให้สลิมก็ออกมาดิ้นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประเทศนี้มีนายกกี่คนนะเนี่ยก็หลายคนตามที่ผมบอกไปนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วก็ดูเหมือนพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับท่านตอนนี้นะเนี่ยประชาธิปัตย์ด้วยเฮ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอันนี้สำหรับไอ้ตัวเก่าๆนะครับท่านผู้ชมแบบไอ้พวกไอ้ชวนหลีกภัยอะไรประมาณนี้ไอ้จุลินไอ้บัญญัติบรรทัดฐานไอ้เมธรัตนชแวงรัตนชเวงไอ้เทพไทยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคู่แข่งแล้วนะครับท่านปมไหนจ้าปมที่ข้องใจตรงนั้นข้องใจตรงนี้ประเทศนี้มีนายกกี่คนก็ไม่รู้ว่าพรรคตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมมีหัวหน้าพรรคกี่คนครับท่านเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติพรรคของเขาได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าผมก็จะต้องเชื่อนะครับท่านผู้ชมว่าเฮ้ยแม่งมึงเอ้ยธนาธรอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะเนี่ยเฮ้ยธนาธรเป็นนายกตัวจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ปิยบุตรมีบทบาทสำคัญมากกว่าหัวหน้าหรือไม่อะไรประมาณนี้เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมีหลายคนยิ่งดีครับท่านสนับสนุนนั่นเนี่ยถามสนับสนุนอะไรจ้าสนับสนุนให้มีอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยผมยังหาโอกาสไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเนื่องจากอะไรจ้าติดจัดรายการอยู่ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ได้เชือกมาแล้วครับท่านหลังจากทักษิณประกาศนั้นเนี่ยเตรียมจะมอบเชือกให้กับไอ้พวกที่ออกมาหอนเห่าอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครบ้างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าสำเร็จแรกนะครับท่านผู้ชมที่อยากจะเอาไปให้นะเนี่ยคือกลุ่มม็อบคปทถามเอาไปให้ทำไมจ้าเอ้ยเผื่อจะสนตภัยพวกที่มาม็อบนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็พากันจูงเดินครับท่านให้มันเป็นฝูงนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าแตกแถวเพราะอะไรจ้าเดี๋ยวหากันไม่เจอนะครับท่านไอ้ไม่ไม่หายแล้วไม่ทำไมเรียกกลุ่มเดินรับเบิงถามทำไมมันเป็นแบบนี้จ้าก็อาจจะแบบนี่แก่กะลานะครับท่านผู้ชมไอ้พวกแก่กะโหลกอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมคุยโวโตลั่นเตรียมปราบระบอบทักษิณกูก็เห็นมึงจะประกาศนะเนี่ยมาหลายปีแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดย้อนไปสมัยโบราณโบราณเลยนะเนี่ยปีสี่เก้าหลังทักษิณโดนยึดอำนาจนะครับท่านจะปราบระบอบทักษิณอย่างนั้นจะปราบระบอบทักษิณอย่างนี้สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้าไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมกูก็เห็นทักษิณยังอยู่ดีครับท่านเฮ้ยอย่างน้อยระบอบทักษิณมันก็น่าจะดีกว่าระบอบชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมไอ้นั่นก็อยู่เป็นนายกไม่รู้ทำผือครับท่านผลงานอะไรก็ไม่ค่อยมีตอนนี้ออกมาคุยโม้คุยโตคุยโวโอ้อวดอีกแล้วหรือเปล่าตามที่ประชากรทั้งหลายเรียกร้องออกมาบอกออกมานะเนี่ยผมก็ไม่อาจแน่ใจเนี่ยมีหลายคนนะเนี่ยไม่เคยรู้ว่าเนี่ยผมเป็นคนสร้างสุวรรณภูมิแล้วก็ต่างๆนานานะเนี่ยแล้วก็ผมเป็นคนที่ปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้โอ้ยชวนเอ้ยถ้าเกิดมันอยู่อีกสมัยหรือว่า ยี่สิบสามสิบ ปีนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะมีน้ำหน้ามีปัญญาในการปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยถ้าเกิดสมัยย้อนกลับไปสมัยที่ทักษิณปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นะท่านผู้ชมมันจะมีพรรคการเมืองหอกหักสักกระเบืออยู่พรรคหนึ่งครับท่านหรือเปล่าไว้ก่อนนะเนี่ยเฮ้ยทักษิณชินวัตรทำไมรีบจ่ายหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ อะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมไม่เอาเงินมาทำอย่างนั้นอย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ดูสังกรูปหน้าตัวมันเองเลยครับท่านสำหรับพรรคหอกหักสักกระเบือนี้จากได้สสร้อยกว่านะครับท่านผู้ชมกู้สู้กับไทยรักไทยสู้กับเพื่อไทยไอ้พลังประชาชนแต่ก่อนอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าโดยตอนนี้ก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับท่านผู้ชมโอ้ยจากได้สสประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรอบที่แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ารู้สึกว่าได้ประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับท่านผู้ชมรอบนี้โดนหารสองครับท่านเหลือสิบห้าคนเย้ยเหลือประมาณยี่สิบห้าคนอะไรประมาณนี้ก็แนะนำว่าเฮ้ยไอ้พรรคพรรคนั้นนะเนี่ยถามทำไมจ้ามึงหยุดเสือกเรื่องชาวบ้านก่อนนะเนี่ยเฮ้ยทักษิณอย่างนั้นทักษิณอย่างนี้มึงเอาเวลาไป ทำให้พรรคตัวมันเองดีขึ้นก่อนก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งฝากนิดนึงนะเนี่ยหัวหน้าพรรคคนใหม่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีอะไรกันนะเนี่ยแต่ว่าอยากจะแนะนำเหลือเกินเนี่ยอยากจะให้พรรคท่านเจริญนะเนี่ยควรขับไล่ไอ้ตัวนี้ออกไปนะเนี่ยโอ้ยเป็นนายกภาษาผือวะเนี่ยโดยถ้าเกิดเห็นทักษิณเห็นอิงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแม่งนี่เนี่ยเขารวยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รวยมาจากการทำงานทำการด้วยครับท่านแบบนี้นะเนี่ยมันจะมีความหวังนะครับท่านผู้ชมแล้วพอมองไปชวนล่ะจ้าโอ้ยรู้สึกว่าบ้านแม่มึงเอ้ยยังเช่าเขาอยู่เลยนะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเติมไว้เป็นไม้กันสุนัขก่อนครับท่านเฮ้ยเป็นวิชาเด็ดของมังกรหยกนะครับท่านผู้ชมสี่จตุรเทพห้าจตุรทิศอะไรประมาณนี้ไม้ตีสุนัขของอ้างชิดกงครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเอ้ยก็อยู่ซอยหมอเหลงนะครับท่านก็ดีคนเดียวอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้อ้าวตู่จตุพรมาแล้วครับท่านหลังจากที่ดิ้นพลาดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยทักษิณนะเนี่ยทำไมเล่นใต้เข็มขัดอะไรประมาณนี้โดยมันก็ซัดทักษิณมาเป็นปีสองปีนะครับท่านผู้ชมโดยผมรู้สึกว่าเชื่อเหลือเกินหรือเปล่ากูก็ไม่แน่ใจแล้ววะเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะเคยมั่นใจหรือไม่ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมว่าอะไรจ้าทักษิณคงไม่ได้กลับประเทศแน่นอนกันเลยทีเดียวถ้ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่นะครับท่านต้องเติมไว้อย่างเฮ้ยสม่ำเสมอครับท่านสำหรับไปหรือไม่นะเนี่ยอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าฟันธงฟันแถบนะเนี่ยไม่เชื่อว่าทักษิณจะได้กลับไทยแล้วก็พอเป็นอย่างไรบ้างจ้าเครื่องบินกำลังจะ landing ไม่ยังไม่เชื่อนะเนี่ยจนกว่าเครื่องบินจะลงแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นนักฟันธงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ต้องขอปรบมืออย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเป็นนักฟันธงที่ทำลายทุกสถิตินะครับท่านผู้ชมถามในด้านที่ถูกหรือเปล่าถูกนะครับท่านผู้ชมแต่ถูกที่ว่านี้เป็นการถูกแบบกลับหัวครับท่านโอ้ยไม่เคยถูกหรือจะถูกนั้นก็น่าจะน้อยเต็มทีเดือดอีกแล้วเว้ยเฮ้ยตู่จตุพรครับท่านซัดทักษิณนะเนี่ยใหญ่มาจากไหนโอ้ใหญ่มาจากบ้านเลยนะเนี่ยมึงเพิ่งรู้เหรอว่าเนี่ยเอ้ยจตุพรครับท่านถลุงกับทักษิณนะเนี่ยหมัดต่อหมัดทักษิณจบแล้วไม่ใช่ยังไม่มีอ๋อเออใช่เฮ้ยทักษิณจะจบแล้วตั้งแต่พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าธันวาแล้วไม่รู้เพราะมันฟันธงแล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหลังๆเริ่มรู้สึกว่าจะไม่ค่อยกล้าใช้คำว่าฟันธงนะครับท่านตั้งแต่หน้าแหกหน้าหักครับท่านโดนทุบกะลานะเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะต้องอะไรวะเนี่ยรับมติเก้าต่อศูนย์นะครับท่านผู้ชมเรื่องที่อะไรวะเนี่ยอดีตสออะไรไม่ใช่ธีรยุทธสุวรรณเกษรอดีตลูกศิษย์หรือว่าอดีตทนายความของไอ้ล้วนสุวิทย์อะไรประมาณนี้ออกไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกไปยื่นบทเศรษฐาทวีสินอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้ามั่นใจจตุพรครับท่านมั่นใจเก้าต่อศูนย์นั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะสอยสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเก้าต่อศูนย์จริงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นอีกด้านหนึ่งอีกแล้วครับท่านก็ยังไม่เคยถูกเท่าไหร่นะครับท่านเออใหญ่มาจากไหนนั่นเนี่ยโอ้ยอันนี้ใหญ่มาจากบ้านเลยเว้ยเฮ้ยหรือว่าจะยิ่งกว่าจากบ้านนั้นก็น่าจะใช่จตุพรฮุกกับทักษิณนั่นเนี่ยสติแตกสะบดใส่คนด่าตอกลิ่มที่มาความรวยอะไรประมาณนี้โดยโอ้ยอันนี้เขาก็รวยด้วยตัวเขาเองนะครับท่านผู้ชมไม่เหมือนกับไอ้หลายๆคนครับท่านเอ้ยงานการก็ไม่รู้มีทำหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครอีกแล้วว่าเคยพอทักษิณบอกมันจะมีอยู่ประมาณสี่ห้าตัว สี่ห้าตัวหรือว่าประมาณสิบห้าตัวผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมยากเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยที่จะจับไอ้พวกหอกหักสากกระเบือนี้มาถามมาทำอะไรจ้ามาฝึกอาชีพนะเนี่ยแต่คิดไปคิดมาแล้วดูว่าไม่ขึ้นสร้างนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราปลูกไม้เลี้ยงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยถั่วฝักยาวนะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่มันจะต้องปีนเกลียวขึ้นไปครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเหมือนกับว่าไอ้พวกที่ทักษิณเอ่ยถึงนะเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครนะครับท่านผู้ชมมันจะอะไรวะเนี่ยต่ำลงต่ำลงนะครับท่านก็อาการอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจตุพรเดือดครับท่านทักษิณทำเกินหน้าที่ผู้ช่วยหาเสียงอะไรประมาณนี้อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาที่ไม่ต้องฟังว่ามันจะเกิดจริงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมฟันธงให้ตรงนี้เลยจตุพรออกมาทางซ้ายนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดเป็นเกมฟุตบอลนะครับท่านแทงทางขวาได้เลยนะครับท่านผู้ชมหมดหน้าตักได้เลยกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ้าโอ้ยเพราะว่ามันน่าจะออกมาตรงกันข้ามจตุพรมาอีกแล้วฉาทักษิณสติแตกนั่นเนี่ยย้อนเจ็บรวยไม่ได้หมายไม่ได้หมายถึงซื่อสัตย์สุจริตอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เริ่มออกมาข้างเหมือนกับสมัยประชาธิปัตย์เอ้ไม่ใช่โอ้ยอีกแล้วเว้ยกูเหมือนสมัยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมไอ้หอกหักสากกระเบือพรรคนั้นแม่มึงชวนก็ดีคนเดียวนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าชวนหลีกภัยเตรียมโดนดับบารมีหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมขาใหญ่เมืองตรังแผ่อิทธิพลดับบารมีชวนหลีกภัยครับท่านครอบงำเลือกตั้งจังหวัดตรังอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆครับท่านน้องชายของโกหนอนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้แต่ว่านามสกุลโตรสถาพรพิพิธนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าคนคนนี้นะเนี่ยเคยออกมาบอกหรือเปล่าว่าเนี่ยเริ่มจำไม่ได้แล้วเฮ้ยจะต้องทำให้เขตหนึ่งนะเนี่ยเขตหนึ่งที่จังหวัดไหนจ้าที่จังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือเขตบ้านนายชวนหลีกภัยอะไรประมาณนี้จะต้องทำให้มันแพ้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนำพามาถึงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่าส่งลูกเด็กชวนหลีกภัยนะครับท่านลงเลือกตั้งนั้นเนี่ยคะแนนก็จะได้อยู่ประมาณหลัก เจ็ดพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน อะไรประมาณนี้ห่างกับที่หนึ่งอย่างเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทีนี้ครับท่านก็ได้มีแล้วเนี่ยเหล่าบรรดาเอ้ย หลายคนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงผมด้วยนะเนี่ยออกมาท้าว่าเฮ้ยชวนหลีกภัยกล้าหรือไม่ถามกล้าอะไรจ้ะเนี่ยเอ้ยกล้าในการลงสสเขตหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดมาลงปาร์ตี้ลิสต์นั้นเนี่ยถือว่าเป็นการกินแรงนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งอยู่ประชาธิปัตย์แล้วก็ไม่ถูกกับนายชวนหลีกภัยครับท่านตรงนี้ผมเลยถูกใจไอ้กลุ่มนี้อย่างไม่หยุดยั้งนายกชายเดชอิดขาวทองอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าขับไล่มันออกไปซะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติส่งมันลงปาร์ตี้ลิสต์นะเว้ยเฮ้ยก็เท่ากับว่ามันกินแรงชาวบ้านหรือไม่เพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าโอ้ยไม่น่าจะมีอนาคตแล้วนะครับท่านผู้ชมอืมนี่ก็ไม่ได้ดูโอ้ยคนรอบข้างตัวมันเองเลยนะครับท่านไม่รู้ว่ามีพรรคการเมืองไหนนะเนี่ยคนเราเอ้ยไม่ใช่พรรคกูดีเหลือเกินพรรคเราไม่เคยซื้อเสียงอะไรประมาณนี้เพราะไม่รู้ว่าน้องใครนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะเนี่ยเคยมีประสบการณ์โกงหรือเอ้ยไม่ใช่อะไรสักอย่างหนึ่งกับแบงค์นะครับท่านผู้ชมธนาคารจุดๆๆอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ารู้สึกว่าบินไปต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมจนคดีหมดอายุความแล้วกลับมาพี่ชายล่ะจ้ารู้สึกว่า อีมีตำแหน่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอบจนายกอบจส้นตีนส้นมือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ารู้สึกว่าโดนเริ่มปปชเริ่มสอยแล้วนะครับท่านผู้ชมสาเหตุสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแพงปกติสาเหตุสร้างเอ้ยสถานสุเหร่าอะไรประมาณนี้ยี่สิบกว่าปีนะครับท่านผู้ชมยังไม่เสร็จเลยครับท่านก็โดนเช็คบิลนะเนี่ยประชากรอีกแล้วครับท่านเดือดนะเนี่ยบอกว่าเฮ้ยก่อนจะมาสั่งสอนชาวบ้านนะเนี่ยมึงไปสั่งสอนคนในอะไรวะในบ้านตัวมันเองก่อนที่นี่ก็เดือดร้อนถึงผมนะครับท่านผู้ชมคนคนนั้นหมายถึงใครอะไรประมาณนี้เพราะไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องตับจับตามองนะครับท่านผู้ชมอ้าวแล้วมีการถามนะเนี่ยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจะโดนปรับจากคณะรัฐมนตรีปรับครม.ออกพ้นไปหรือไม่ ไม่มีนะครับท่านผู้ชมแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านแต่ถ้าเกิดอาจจะมีนะเนี่ยอาจจะมีการโยกกระทรวงนะครับท่านผู้ชมจากกระทรวงพลังงานอะไรประมาณนี้ย้ายไปอยู่กระทรวงอื่นหรือเปล่าผมก็ไม่อาจรู้นะครับท่านผู้ชมบางทีอาจจะรู้ก็ได้นะเนี่ยแต่ทำไมจ๊ะ ยังพูดมากไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ได้พบอย่างหนึ่งครับท่านมีบุคคลยิ่งใหญ่เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมได้เข้ามาเป็นแฟนคลับรายการผมด้วยครับท่านใหญ่แบบไหนจ๊ะโอ้ยอย่าไปพูดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าอวดอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่เท่านั้นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเอ้าแพทองธารมาอีกแล้วเชื่อทักษิณปราศัยนโยบายนะเนี่ยนำหน้ารัฐบาลไม่กระทบไม่เสียใจถูกมองเป็นนายกสำรองอะไรประมาณนี้เอ้ยอันนี้ก็ดีแล้วเว้ยเฮ้ยปล่อยให้พวกสลิมลอดช่องทั้งหลายแหลมนะเนี่ยมันออกมาดินายกไทยมีกี่คนอะไรประมาณนี้มีสามสิบเอ็ดคนนะเว้ยเฮ้ยโดยรอบหน้าอิงก็น่าจะเป็นคนที่สามสิบเอ็ดต่อเพราะว่าน่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้เอ้ยเอ้ยก็ไม่รู้จะพูดผือนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประชาธิปัตย์มึงดีใจได้เลยเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีตัวตายตัวแทนออกมาเพิ่มแล้วนะครับท่านตอนนี้ไม่รู้ว่าจะหาเสียงอย่างไรแล้วเว้ยเฮ้ยมาตรการเอ้ยอะไรวะเนี่ย สิ่งที่หาเสียงหลักๆตอนนี้ก็ถอยออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทีนี้ก็ต้องเล่นแบบทักษิณนะครับท่านผู้ชมเตรียมนะเนี่ยซักฟอกชั้นสิบสี่เฮ้ยเตรียมน็อกรัฐบาลน่าจะไม่รอดแล้วอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไร้สาระนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติมันล้มได้นะครับท่านผู้ชมผมปิดช่อง YouTube เลยครับท่านซึ่งทำไมมั่นใจแบบนี้จ้ามั่นใจว่ายังไงมันก็ล้มไม่ได้นะครับท่านผู้ชมก็เอ้ยไม่รู้จะทำอย่างไรกับไอ้พวกนี้ดีครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ม็อบคอปทมึงรอกูแป๊บหนึ่งไว้เฮ้ยว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวนั้นเนี่ยจะไปส่งให้เฮ้ยแต่จะไปส่งให้ก็ไม่รู้ว่าจะหาม็อบมันเจอหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมม็อบมันนะเนี่ยเหมือนกับเล่นซ่อนแอบเลยครับถามทำไมเหมือนกับเล่นซ่อนแอบปิดตาลักซ่อนจ้าคนมันน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ไอ้คอปทส้นตีนส้นเบื้ออะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่ามันยังจัดชุมนุมอยู่หรือเปล่านะครับท่านแต่ตอนนี้ออกมาโหนวันเด็กอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมโอ้ยน่าอัปปีสมเพศเวทนาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ช่างกันมันไปก่อนครับท่านแต่ที่น่าสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ให้อย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวจะขอบคุณอย่างสูงครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน